私は変わらず死を熱望している。ロドスからもらった援助に報いることなく去るかもしれない。
船同士みんな仲良しだなんて初めから一言も言ってないでしょ。互いに心臓が血を送る脈動まで感じられるんだから、感情で信頼関係を維持するまでもないってわけ。
สวัสดีครับพี่ก้อมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้เป็นคลิปรีวิวของ Operator ใหม่ล่าสุดจากทางจีนนะครับที่ชื่อว่า Entelechia ซึ่งข้อมูลของ Operator รายนี้ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ ก็วันนี้วันที่ 15 นะครับ ก็คือน้องเข้าตู้เมื่อวานนะครับวันที่ 14 นะครับ จริงๆก็ผ่านมายังไม่ถึง 24 ชั่วโมงดีเลยนะครับ ซึ่งผมก็อ้างอิงวิกิอยู่ 2 ที่นะครับ คือถ้าผิดเนี่ยอาจจะมีการแปลผิดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามีการทดลอง test มาแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะผิดอะไรมาก ถ้าผิดตรงไหนนะครับ หรือว่าเสริมตรงไหนได้เนี่ยน้องๆก็ช่วยแนะนำมาแล้วกันนะครับ และสำหรับเซิร์ฟ global นะครับ น้อง Entelechia คาดว่าจะเข้าประมาณเดือน 9 นะครับ ถึงเดือน 10 นะครับ จะเป็นช่วงเวลาเดียวกับแอสคารอนของปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าแอสคารอนมันมาเพราะกับกิจกรรมใหญ่คือกิจกรรมบาเบลนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ น้องจะต่อตู้น้องอุ้ยนะครับ ซึ่งเป็นตรุษจีนของทาง global ซึ่งอุ้ยเนี่ยจะเข้าประมาณเดือน 8 ถึง 9 นะครับ ดังนั้นเซิร์ฟ global จะมีเวลาค่อนข้างมากนะครับในการตัดสินใจไม่แน่นะครับอนาคตก็อาจจะมีโมดูล Y มาแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้ตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเอาละเราจะเริ่มคุยเลยนะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงิน เติมถูกยังไม่พอนะครับ ยังถือว่ามีความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ หลายปีมานี้ที่ได้ใช้บริการ PowerPay นะครับ เห็นเลยว่า PowerPay พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ทั้งด้านบริการแล้วก็สนับสนุนวงการเกมด้วยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะเล่นเกมไหนนะครับ ขอแนะนำให้ใช้บริการกับ PowerPay เลยนะครับ มาเรื่องที่1นะครับ Entelechia ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ แล้วก็เป็นตัวกาชารูปแบบปกตินะครับ ซึ่งหลัง 150 roll เป็นต้นไปนะครับ ถ้าได้ 6 ดาวเนี่ยจะมีการันตีแน่ๆนะครับ ตัวกาชาของน้องนะครับอยู่ 14 วันตามปกตินะครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยอยู่เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นครับสำหรับด่านนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องสั้นนะครับ ซึ่งเอาแผ่นฟิล์มมาแลกเนื้อเรื่องอ่านนะครับ และนี่คือหน้าตา shop ของกิจกรรมนี้นะครับ รวมถึงนี่คือเซต skin ที่มาขายในช่วงกิจกรรมของน้องนะครับ เอาละมาเข้าสู่เรื่องของเรานะครับ Entelechia เป็นสายการ์ด Reaper นะครับเป็นสายเดียวกับ Executor Alter แล้วก็เป็นสายเดียวกับ La Puma นะครับ ซึ่งสายนี้นะครับจะมี skill อัตลักษณ์บอกว่านะครับจะไม่สามารถรับ heal ได้ตามปกตินะครับก็คือเพื่อนๆไม่สามารถ heal ได้นะครับแต่สามารถรับ heal ได้แบบไม่ปกตินะครับเช่น heal ทั้งจอหรือตรงเงื่อนไข heal อะไรแปลกๆพอดีเช่นอยู่ในระยะพอดีนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในระยะได้รับผล heal หมดอะไรเงี้ยจะได้นะครับอย่างอยู่ในระยะซีบอลของสกาดี้อยู่ในระยะนาข้าวของชูอย่างนี้นะครับ และ skill อัตลักษณ์ยังบอกอีกนะครับว่าโจมตีโดนศัตรูทุกตัวในระยะซึ่งระยะโจมตีเนี่ยก็คือข้างหน้า3ช่องเป็นรูปตัว T แบบนี้ซึ่งไม่สามารถโจมตีศัตรูที่บินได้นะครับแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่รับฮิวใช่ไหมครับแต่ว่าน้องสามารถฮิวด้วยตัวของตัวเองได้นะครับก็คือทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูนะครับจะทำการฟื้นฟู HP นะครับ50 หน่วยนะครับตามจำนวนเป้าหมายที่โดนแต่ว่ามีสูงสุดนะครับก็คือสูงสุดตามจำนวนบล็อกซึ่งน้องมีบล็อก2หมายความว่าถ้าฟันไปฮิตนึงเนี่ยมีศัตรูบล็อก 3-4 ตัวแต่ว่ามันจะฮิวได้แค่2บล็อกนะครับคือถ้าเราเพิ่มบล็อกให้น้องได้นะครับน้องก็จะฮิวได้ตามจำนวนบล็อกที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งสายนี้เป็นแบบนี้หมดนะครับ ทีนี้มาดู status นะครับส่วนของ HP เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 2,580 นะครับไม่สามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับแต่ว่าสามารถเพิ่มได้อย่างมากนะครับจาก skill Talent 1นะครับซึ่งมันสามารถขโมย Max HP ของศัตรูมาได้ซึ่งมันสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 1,350 นะครับบวกเข้าไปก็อยู่ที่ 3,930 นะครับซึ่งเยอะกว่า Executor มากนะครับซึ่งก็ดังที่ tag น้องเขาเป็น tag DPS กับ Survival นะครับมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงนะครับทีนี้เรื่องของ Attack นะครับอยู่ที่ 700 นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มจากค่าความสัมพันธ์แล้วก็โพ4สูงสุดอยู่ที่ 780 ซึ่งน้อยกว่า X ไป 20 กว่าหน่วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของสายนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโจมตีหมู่ไงมันก็เลยต่อฮิตไม่แรงมากนะครับแล้วก็มันโจมตีค่อนข้างเร็วซึ่งสายนี้ถ้าได้ Attack เพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยก็จะทำให้เพิ่ม DPS ได้ค่อนข้างมากนะครับซึ่งอันนี้มี Module X มาแล้วนะครับสามารถเพิ่ม Attack ได้สูงสุดได้อีก 70 หน่วยนะครับซึ่งนั้น Attack มันจะอยู่ที่ 850 จาก Module X Level 3 นะครับ ส่วน Defense นะครับสูงสุดอยู่ที่ 502 นะครับสามารถเพิ่มได้จาก Module X Level 3 ได้อีก 50 เป็น 552 นะครับซึ่งไม่ค่อยแตกต่างจาก Executor เท่าไหร่นะครับ เวลาในการลงสนามอีกครั้งนะครับ 70 ไม่สามารถลดได้แล้วนะครับ แล้วก็ค่า cost นะครับ เริ่มต้นที่ 23 นะครับ สามารถลดได้ 2 ที่โพเต็มนะครับ ก็เหลือ 21 นะครับ แล้วก็บล็อก 2 นะครับ ปกติ แล้วก็ Attack Speed อยู่ที่โจมตี 1 ครั้งใช้เวลา 1.3 วินาที มาเรื่องต่อไปนะครับ skill Talent ที่1นะครับจะได้มาตอน E1 นะครับบอกว่าทุกครั้งที่โจมตีนะครับจะทำการขโมย Max HP ของเป้าหมายนะครับได้ 50 หน่วยนะครับซึ่งขโมยรวมได้สูงสุดอยู่ที่ 900 หน่วย แล้วถ้าขึ้น E2 นะครับจะขโมยเพิ่มต่อครั้งนะครับ 25 หน่วยนะครับแล้วก็สามารถขโมยได้สูงสุดนะครับ 150 หน่วยก็คือ 1,350 นะครับ ก็โจมตีทั้งหมด 18 ครั้งนะครับ ก็จะขโมยครบนะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยคือโจมตี 18 ครั้งก็จะได้บวกเลือดเข้าไปครับ 1,350 นะครับ ซึ่ง Max HP เยอะขนาดนี้ถ้ามีสกิล regen มาให้นะครับ ก็จะโหดขึ้นมากนะครับ ความสามารถในการตัวรอดก็จะสูงสุดๆนะครับ regen ก็ไปหวังจากตัวอื่นนะครับ หรือว่าลงใน IS เนี่ยก็ไปหาพวก Artifact นะครับมาช่วย หมายถึง regen ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้สกิล Talent ที่ 1 ยังไม่หมดนะครับ บอกว่าเป้าหมายที่ได้รับการโจมตีได้รับการขโมย Max HP ไปเนี่ย ก็จะโดน Damage Art นะครับ ทุกวินาทีนะครับ แรง 100 ต่อวินาที นาน 5 วินาทีนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆแบบติดพิษ 100 ที่ E1 นะครับ แต่ถ้าขึ้น E2 เนี่ยจะแรงเพิ่มอีก 100 ต่อวินาที แล้วก็ถ้าไปโพ 5 นะครับ ส่วนนี้จะแรงขึ้นอีก 50 หน่วยต่อวินาทีนะครับ ก็คือสูงสุดอยู่ที่ 250 ต่อวินาที 5 วินาทีก็รวมเป็น 1,250 นะครับ ซึ่งไม่สามารถซ้อนไม่สามารถ stack ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถูกโจมตีเข้าไปอีกเนี่ย ก็จะทำการรีเวลาใหม่นะครับ ก็คือรีเป็น 5 วินาที สำหรับโพ 5 ได้แค่นี้นะครับ ได้พิษแรงขึ้น 50 หน่วย ซึ่งวันนี้ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อนาคตอ่ะถ้ามีการออกโมดูล Y แล้วเสริมทำให้พิษมันซ้อน stack ได้เหมือนพี่ทรอนอะไรเงี้ย ก็จะทำให้มันโหดมากขึ้นนะครับ วันนั้นค่อยคิดอีกทีแล้วกัน ณ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะหยุดผมว่าโพ4เนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับ ได้ attack เพิ่ม สกิล Talent ที่1เนี่ยมีเงื่อนไขเชิงลึกนิดหน่อยนะครับ บอกว่าไม่สามารถขโมย Max HP พวกอุปกรณ์นะครับ พวกอุปกรณ์พิเศษของโอเปอเรเตอร์ต่างๆ รวมถึงไอ้พวกอุปกรณ์ประดับฉากที่มีmechanic ประหลาดๆนะครับ รวมถึงศัตรูที่รับความเสียหายในรูปแบบพิเศษ เราไม่สามารถขโมย Max HP มันได้นะครับ เช่นมันมีเลือด 10เนี่ยแล้วมันรับ damage เพียงแค่หน่วยละ1เนี่ยมันขโมย Max HP ไม่ได้นะครับ และสกิล Talent นี้นะครับไม่สามารถใช้กับเทียนชีวิตที่อยู่ในสกิลที่ 3 ได้นะครับ เทียนชีวิตเนี่ยไม่สามารถโดนขโมย Max HP และก็ไม่สามารถติดพิษจากสกิลนี้นะครับ เอาสรุปสั้นๆนะครับสกิล Talent เนี่ยก็คือสามารถขโมย Max HP ของศัตรูได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Max HP ตัวเองเนี่ยโอ้เยอะเลยนะครับ รวมถึงเวลาโจมตีไปเนี่ยศัตรูก็จะโดนพิษที่เป็น damage art ทุกๆ วินาทีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 250 นะครับ ก็แค่นั้นแหละนะครับ มาดูสกิล Talent ที่ 2 นะครับ จะได้มาตอน E2 นะครับ บอกว่าเมื่อ Entelechia นะครับ HP เหลือต่ำกว่า 25%นะครับ เฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับ จะทำการฟื้นฟู HP ตัวเองทันทีนะครับ 50%จากค่า Max HP ซึ่งถ้าไปโพ3นะครับ จะทำการเพิ่มตรงนี้มาอีก 5%หมายถึงได้เป็น 55%นะครับ heal ซึ่งณปัจจุบันนะครับ Module X นะครับ สามารถอัปเกรดสกิล Talent นี้นะครับ ที่ Module X Level 2 นะครับ จะทำการ heal หลังจากที่ HP ต่ำกว่า 25%เนี่ย จะทำการ heal เพิ่มอีก 20%นะครับ กลายเป็น 75%แล้วก็ถ้าเป็น Module X Level 3 นะครับ จะทำการเพิ่มอีก 15%ก็คือสูงสุดอยู่ที่ 90%นะครับ ก็คือเกือบเต็ม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้ามัน Active เลือดต่ำกว่า 25%แล้วเนี่ย ก็จะทำการรับ damage กายภาพลดลงนะครับ 10%ที่ E2 นะครับ ถ้าเป็นโพ3เนี่ยจะลดได้อีก 5%นะครับ แล้วถ้าเป็น Module X Level 2นะครับจะเพิ่มอีก 5%และ Module X Level 3นะครับจะเพิ่มอีก 5%ก็คือรับ damage กายภาพลดลงสูงสุดอยู่ที่ 25%ครับ ซึ่งรับ damage กายภาพลดลงแบบนี้ไม่ใช่ Sanctuary นะครับ ดังนั้นมันสามารถใช้คู่กับ Sanctuary ได้ ตามทฤษฎีผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งได้ไม่ได้เนี่ยลองไปใช้ดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมดังนั้นความสามารถในการตัวรอดของเอเทเลเชียก็จะสูงมากๆนะครับ ถ้ามี Sanctuary อย่างเช่นนาข้าวของน้องชูปกคลุมอยู่อย่างนี้นะครับ และมีเงื่อนไขที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ บอกว่าหากโดนความเสียหายร้ายแรงนะครับ ถึงตายก่อนที่เลือดจะเหลือต่ำกว่า 25%เนี่ย เช่นโดนปืนใหญ่เข้าไปเนี่ยปึ้ม จะยังไม่ตายนะครับ จะ Active Skill นี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการ Heal นะครับ อยู่ที่ 50-90%ตามโมดูลนะครับ แล้วก็ Active รับความเสียหายลดลงนะครับ ซึ่งไอ้พวกรับความเสียหายลดลงเนี่ยมันต้องมีใกล้ตายครั้งหนึ่งก่อน หรือตายครั้งหนึ่งก่อนนะครับ พอดูเงื่อนไขโดยรวมแล้วอ่ะสกิล Talent ที่2เนี่ย Active แน่ๆนะครับ1ครั้งก่อนจะตายจากไปนะครับดังนั้นก็เหมือนว่าเป็นอมตะได้ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ได้1ครั้งต่อการลงสนาม1ครั้งนะครับ คือแล้วหรือลงใหม่เนี่ยมันก็ติดได้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Module X นะครับ Module X บอกว่าจะทำการเพิ่ม Attack นะครับ ที่เลเวล1เพิ่ม 50 เลเวล2เพิ่ม 60 เลเวล3เพิ่ม 70 นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม Defense นะครับ ได้ 20 ถึง 50 หน่วยนะครับ แล้วก็จะทำการอัปเกรด Talent ที่ 2 รวมถึงทำให้สกิลอัตลักษณ์นะครับ จากเดิมเนี่ยโจมตี 1 ครั้ง heal 50 เพิ่มได้อีก 10 หน่วยเป็น 60 นะครับ ซึ่งก็คือโมดูลเดียวกับพี่ Executor Alter นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสกิล Talent 1 สกิล Talent ที่2เนี่ยความสามารถในการเอาตัวรอดเกือบล้วนๆเลยนะครับ มีเพียงที่เป็นความสามารถพิษที่เพิ่ม damage ต่อวินาทีเข้าไปนะครับ ซึ่งพอมาดู Executor มันก็จะไม่เหมือนกันครับ Executor เนี่ยยิ่งถ้าใช้กระสุนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสลูกฮิตเพิ่มนะครับ ซึ่งไอ้ลูกฮิตเพิ่มเนี่ยจะไม่สนใจ defense ของเป้าหมายประมาณสัก 300 หน่วยนะครับ ซึ่งเป็นสกิลค่อนข้างใช้ดวงนะครับ แต่ของ Entelechia ไม่ได้พึ่งดวงเลยนะครับ ก่อนจะดูสกิลภาคสนามนะครับ มาดูความสามารถฐานนะครับ ที่ E0 นะครับ เวลาไปไว้ในห้องพักนะครับ ห้อง dorm นะครับ จะทำการฟื้นฟูความเหนื่อยทุกคนที่อยู่ในห้องนะครับ บวก 0.1 ต่อชั่วโมงนะครับ และจะเพิ่มให้นะครับ 0.05 ตามจำนวนช่อง Recruitment ช่องที่ 2 3 4 นะครับ ซึ่งมันก็คือคูณ 3 เข้าไป ซึ่งตรงส่วนนี้ถ้าขึ้น E2 นะครับ จะทำการเพิ่มเป็น 0.1 ต่อชั่วโมงนะครับ ดังนั้นมันก็สามารถฟื้นฟูความเหนื่อยล้าของคนในห้องนะครับได้สูงสุด 0.1 บวก 0.3 นะครับ ก็คือ 0.4 ต่อชั่วโมงนะครับ สกิลฐานอาจจะดูธรรมดาไปสักหน่อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ทีนี้มาดูสกิลที่1นะครับสกิลที่ 1 บอกว่าเป็นสกิลแบบเก็บ SP ตามโจมตีนะครับแล้วก็ auto ใช้นะครับที่เลเวล7นะครับใช้ cost 3นะครับที่ Master 3นะครับใช้ cost 2ก็คือโจมตี 2 ครั้งถ้าออกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อใช้นะครับการโจมตีครั้งต่อไปจะแรงเป็น 145% ที่เลเวล7นะครับ 175% ที่ Master 3นะครับแล้วก็การโจมตีนั้นจะเป็นการโจมตี 2 hit ต่อ hit นะครับแรงได้สูงสุดนะครับ 1,487 ซึ่งส่วนนี้จะโจมตี 2 ครั้งก็คือคูณ 2 เข้าไปด้วยนะครับแล้วเฉลี่ยนะครับ โจมตี 2 ครั้งแล้วออกท่าครั้งหนึ่งเนี่ย DPS จะอยู่ที่ 817 ต่อวินาที แล้วก็มีผลของ Talent ด้วยนะครับ ก็คือโดน Damage Art นะครับ 250 หน่วยต่อวินาที 5 วินาทีนะครับ ก็เป็นท่าธรรมดาธรรมดาเอาไว้ไปใช้ในสนาม AFK และขี้เกียจกดสกิลอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเก็บ SP ตามโจมตีเพียงท่าเดียวนะครับ แตกต่างจากพี่ Executor ตรงที่ว่าพี่ Executor เนี่ยข้อเสียร้ายแรงก็คือเก็บ SP ตามโจมตีตั้งแต่สกิล 1 2 3 หมดเลยทำให้หลายๆคนแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ และก่อนจะไปสกิลที่2นะครับพอมาดูเรื่องของ damage มาดูความสามารถของสกิลที่1เนี่ยผมว่า damage สูงสุดแค่พันยังไม่ถึง1,500เลยอะแล้ว DPS ได้เท่านี้นะครับ อุ้ยอย่าดีกว่า ผมว่า โอเปอเรเตอร์ที่ทำแบบนี้ได้ตัวอื่นโหดกว่านี้มีเยอะนะครับ สกิลที่ 1 ดูไร้สาระไปเลย หรือไม่แน่นะเผื่อใครเจอจุดที่น่าสนใจกับสกิลที่ 1 ลองบอกผมมาแล้วกันนะครับ ผมว่าสกิลที่ 1 แปลกๆแบบธรรมดาธรรมดาธรรมดาไม่รู้จะธรรมดายังไงนะครับ มาดูสกิลที่2นะครับสกิลที่ 2 เป็นสกิลแบบเก็บ SP ตามเวลานะครับใช้ cost 20 ตั้งแต่เลเวล7เป็นต้นไปนะครับเมื่อลงสู่สนามเนี่ยที่เลเวล7จะได้ SP มาฟรีนะครับ12นะครับแล้วก็ที่ Master 3จะได้ SP มาฟรี15นะครับซึ่งก็รอเพียงแค่ 5 วินาทีก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับท่านี้นะครับเวลากดใช้จะอยู่นาน 12 วินาทีนะครับถามว่าได้อะไรบ้าง1นะครับ จะทำการหยุดโจมตีนะครับแล้วทำการเรียกเคียวเลือดนะครับมาช่วยโจมตีรอบตัวเองและอีก 1 อันเนี่ยจะไปรอบตัวของพันธมิตรที่เพิ่งลงล่าสุดนะครับซึ่งความน่าสนใจก็คือมันสามารถใช้กับพวก summon พวกของอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วเรื่องของระยะก็ค่อนข้างอิสระนะครับก็คือตัวลงล่าสุดนะครับที่อยู่บนพื้นนะครับจุดไหนก็ได้นะครับก็สามารถกดสกิลแล้วก็เอาเคียวเลือดไปหมุนรอบตรงนั้นได้เลยนะครับก็จะมีเคียวอยู่2อันนะครับหมุนรอบตัวเองกับหมุนรอบตัวที่ลงล่าสุด summon ที่ลงล่าสุดนะครับซึ่งอิสระสุดๆนะครับ summon อย่างเช่นกรงนกของไนติงเกลเนี่ยใช้ได้หินเงาหินมืดของ วิซาเดลใช้ได้ซีบอลของสกาดี้ก็คิดว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องวางบนพื้นล่างนะครับอะไรที่วางบนพื้นบนไม่ได้นะครับ เมื่อเราได้ตัวที่เคียวจะไปลงแล้วนะครับ รวมถึงตัวเองเนี่ยจะมีเคียวอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ เคียวจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะนะครับ ในระยะ 8 ช่องรอบตัวนะครับ ซึ่งแรง 170%นะครับที่เลเวล7 190%ที่ Master 3นะครับ แล้วก็จะแรงตาม Attack ของ Entelechia และมันจะทำ damage ทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับ แล้วมันสามารถซ้อนกันได้นะครับ ก็คือเป้าหมายเดียวถ้าอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 เคียวเนี่ยก็จะโดนเคียวปั่น 2 อันนะครับ damage สูงสุดของเคียวแต่ละอันนะครับอยู่ที่ 1,657 ซึ่ง DPS ดีมากนะครับ 3,315 นี่เป็นตัวเลขของเคียวอันเดียวนะครับ เราสามารถเอาเคียวซ้อนกันได้นะครับ อย่างที่บอก ซึ่งเวลาเคียวมันทำงานเคียวมันโจมตีเนี่ย สกิลอัตลักษณ์และก็สกิล talent ก็ยังทำงานตามปกตินะครับ มีการขโมย มีการทำพิษนะครับ มีการเอาเลือดมาให้ Entelechia ด้วยนะครับ และมีลูกเล่นที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ บอกว่าถ้าหน่วยนั้นน่ะที่ได้รับเคียวเลือดของ Entelechia ไปเนี่ย ตอนแรกมันภาคพื้นดินใช่ไหมครับ ถ้ามันบินขึ้นมาได้นะครับ มันสามารถโจมตีอากาศได้ด้วยนะครับ อย่างน้องที่ติด jetpack เนี่ย พอเราใส่เคียวให้นะครับ สามารถโจมตีอากาศได้นะครับ สุดยอด เกม Arknights เป็นเกมที่ระบบฟิสิกส์ดีมากนะครับ <laughs> เป็นสกิลที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่า damage ต่อฮิตนะครับ มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 1,657 นะครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าถ้าเราสามารถเพิ่ม Attack Base ของ Entelechia ได้นะจะแรงขึ้นอีกมหาศาลนะครับ ทีนี้มาดูสกิลที่ 3 นะครับ สกิลที่ 3 เป็นสกิลแบบเก็บ SP ตามเวลานะครับ ที่เลเวล7ใช้ cost 35 นะครับ ที่ Master 3ใช้ cost 30 นะครับ เมื่อลงสู่สนามนะครับ จะได้ SP มาฟรี 20 ที่เลเวล7นะครับ 22 ที่ Master 3 นะครับ เมื่อกดใช้นะครับ ท่านี้อยู่นาน 20 วินาที เมื่อกดใช้นะครับ จะทำการขยายระยะโจมตีไปข้างหน้า 1 ช่องนะครับ ก็คือระยะเหมือนกับ PX Executor สกิล1กับสกิล3นะครับ 2นะครับทำการเพิ่ม Attack นะครับ 110%ที่ Level 7นะครับ 135%ที่ Master 3 รวมถึงเพิ่ม Attack Speed นะครับ 100 หน่วยนะครับ ซึ่งจะได้ Attack Speed จาก 1.3 นะครับ เหลือ 0.65 วินาทีโจมตี 1 ครั้ง ซึ่งส่วนที่กล่าวมาก็คือของปกติของธรรมดานะครับ ก็คือตีเร็วตีแรงขึ้นนะครับ แล้วขยายระยะโจมตีทีนี้ความน่าสนใจของสกิลนี้อยู่ในส่วนนี้นะครับ ยาวมาก บอกว่าจะทำการเรียกเทียนชีวิตนะครับจำไว้นะครับเทียนชีวิต ซึ่งเทียนชีวิตจะสามารถเรียกออกมาได้ 3 เล่มนะครับ เจ้าเทียนชีวิต 3 เล่มจะไปปรากฏอยู่ที่ศัตรูที่มี HP สูงสุด 3 ตัวนะครับ เทียนชีวิตแต่ละเล่มนะครับจะมี status อ้างอิงจากเป้าหมายนะครับ HP 60%ของเป้าหมาย รวมถึง Defense 100% Resist 100%จากเป้าหมายนะครับ เจ้าเทียนชีวิตนี้นะครับมันจะทำการ link light นะครับไปหาเป้าหมายนั้นนะครับ ซึ่งเวลาเทียนนี้มันเสีย HP มันก็จะไปเป็น True Damage ที่ไปโดนเป้าหมายนะครับนี่แหละคือ True Damage ของ Entelechia อยู่ในเทียนเนี่ยนะครับ และมีเพียง Entelechia เท่านั้นนะครับที่สามารถโจมตีเทียนนี้ได้นะครับ และทุกครั้งที่ Entelechia โจมตีเทียนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเทียนมันได้ Copy Status สูงมากมาใช่ไหมครับ บางทีมันจะโจมตีไม่เข้าไหม แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขว่า Entelechia สามารถโจมตีเข้าเจ้าเทียนเนี้ยไม่ต่ำกว่า 35%ของ Attack ดูภาพตัวอย่างนี้จะเข้าใจนะครับ ก็คือพ่อตา Patriot เด status สูงมาก คือถ้า Attack ไม่ได้มากกว่า 2,000 เนี่ยตีไม่เข้าใช่ไหมครับ ดังนั้นการโจมตีธรรมดาหรือการโจมตีจากการเปิดสกิลเนี้ยโจมตีไม่เข้านะครับ แต่ว่าเวลาเสกเทียนของพ่อตาออกมาปุ๊บเนี่ย ทุกครั้งที่ Entelechia โจมตีเทียนของพ่อตาเนี่ย Patriot จะเจ็บ 532 อันนั้นคือ True Damage นะครับ อันนี้คือ Damage 35%ที่โจมตีเข้าไปที่เทียน ซึ่งตัวอย่างที่ลองอยู่นี้นะครับ Attack ของ Entelechia อยู่ที่ 1,520 นะครับ ซึ่ง 35%ของ 1,520 ก็คือ 532 นี่แหละครับ คือ 35%ที่ยังไงก็เข้าแน่ๆนะครับ 35%แต่ว่าถ้าสามารถตีได้มากกว่า 35%ก็เอามากกว่าเป็น True Damage เข้าไป สรุปง่ายๆก็คือเวลาเปิดใช้สกิลเนี่ยจะมีศัตรู3ตัวนะครับที่ถูกเอาเทียนชีวิตมันออกมา แล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยเป้าหมายหลักก็โดนการโจมตีธรรมดาเข้าไป แล้วก็เทียนก็โดนการโจมตีด้วยเพราะว่าการโจมตีของสายเคียว มันจะโดนศัตรูทุกตัวในระยะ คือเทียนโดนด้วยเป้าหมายโดนด้วย ก็คือเหมือนโดน2ฮิตแต่ว่าเทียนเนี้ยมันจะ Copy Status ส่วนของเป็น Defense กับ Resist มาดังนั้น ถ้า Status หนาจริงๆเหมือน Patriot เนี่ยครับมันก็จะมี True Damage 35%จากเทียนเข้าไป นี้ในระยะเวลา 20 วินาทีนะครับ damage จากเทียนเนี่ยเข้าไปครึ่งหลอดนะครับ ไม่เบานะ มาดูตัวเลขนะครับ การโจมตี 1 ครั้งของท่านี้นะครับ แรงได้สูงสุด 1,997 นะครับ ต่อฮิตนะครับ แล้วก็ DPS นะครับอยู่ที่ 6,146 นะครับสำหรับเป้าหมายที่โดนเทียนชีวิตเข้าไปนะครับ ซึ่งมีได้ 3 เล่มเท่านั้น หรือก็คือ 3 ตัวเท่านั้นจะโดนแรงแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันคำนวณจาก Defense 0 นะครับ และการโจมตีปกตินะครับ ก็ยังสามารถสร้างสกิล Talent 1 ได้นะครับ แล้วก็สามารถขโมยเลือดได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าเทียนไม่รับผลจากสกิล Talent ที่ 1 นะครับ เทียนไม่โดนพิษ เทียนไม่โดนขโมยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบพี่ Executor Alter นะครับ รู้สึกว่าแบบสกิล3ของพี่แกช้านะครับ แล้วก็แบบชอบความเร็วในการโจมตี ก็คือท่านี้แหละครับ คล้ายๆกับของลาพูม่าเลย เพราะว่า Attack Speed ของลาพูม่าจะอยู่ในช่วงใกล้ๆกันนะ ประมาณ 0.6 วินาทีโจมตีครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้เทียนมา 3 เล่มสำหรับ 3 เป้าหมาย ดังนั้นมันสามารถแรงได้มากกว่าลาพูม่าไปเยอะเลย แล้วลาพูม่ามันขโมย Max HP ไม่ได้ลาพูม่ามันไม่มีติดพิษนะครับลาพูม่าเนี่ยก็คือฟันเร็วนะครับ BS มันดีนะครับ แล้วก็โดนศัตรูตีหมู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ใครที่แบบเลือดต่ำกว่า 50%จะโดนแรงเข้าไปอีก 50%ในกรณีคนที่ชอบใช้ลาพูม่าตัวของ Entelechia เนี่ยดีกว่าลาพูม่าชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรื่องของ Executor เนี่ยต้องวิเคราะห์นะครับ มันไม่เหมือนกัน อย่าง Executor นะสกิล 1 2 3 มันเก็บ SP ตามโจมตีนั่นข้อเสียร้ายแรงนะครับ แล้วก็ Executor นะมันใช้กระสุนหมดเลยนะครับ 1 2 3 ดังนั้นระยะเวลาของสกิลไม่จำเป็นก็คือกระสุนหมดมันถึงจะเริ่มใหม่นะครับแล้วก็มีกระสุนปุ๊บมันปิดสกิลเองได้ด้วยนะและ Executor จะมีความสามารถแบบไม่สนใจ defense ของเป้าหมายนะครับอันนั้นเป็นความเด่นที่ของ Entelechia ไม่มี และสกิล3ของ Executor เนี่ยโจมตีได้แรงกว่านะครับแต่ว่ามันค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ใช้ดวงจากสกิล Talent ด้วยนะครับ แต่พี่ X เนี่ยสามารถโจมตีได้โดนเท่ากันหมดนะครับในระยะแต่ว่าของ Entelechia เนี่ยจะแรงต่อเป้าหมายที่โดนเทียนนะครับก็คือได้สูงสุด3เป้าหมายแต่ว่าเป้าหมายอื่นก็โดนโจมตีตามปกติไปนะครับ และที่แน่ชัดที่สุดนะครับ Entelechia มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่ดีกว่าพี่ X นะครับก็คือสามารถตายได้ฟรีทีหนึ่งนะครับรวมถึงattack speed มันดีกว่าเวลามันตีมันดูดเลือดได้เร็วกว่านะครับแล้วก็มันมีการขโมย max HP ซึ่งสามารถเพิ่ม max HP ได้โอ้ยต้องเกือบ 4,000 นะครับก็อึดขึ้นเยอะเลยแล้วก็ถ้าตายมาทีหนึ่งนะครับมันจะเปิดรับความเสียหายจากกายภาพลดลงได้สูงสุดถึง 25% นั้นก็อึดขึ้นกว่า PX เยอะนะครับแล้วก็โจมตีได้รวดเร็วนะครับแต่ความรุนแรงยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่นะครับถ้าแบบเจออย่างแพตติออนตีไม่เข้านะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับส่วนจะวิเคราะห์อย่างไรนั้นก็ลองคิดกันดูนะครับว่าชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับผมไม่สามารถตัดสินได้นะแต่ส่วนตัวผมชอบนะพี่ชอบนะครับแต่โอเปอเรเตอร์สายกาดมันเยอะนะครับเดี๋ยวก็มีคนมาบอกอีกแล้วโอ้มันทับงานกับตัวนู้นตัวนี้แล้วก็ลูกเล่นก็ไม่ได้พิสดารไปกว่าตัวอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่1วันผ่านมาเนี่ยผมสังเกตที่เซิร์ฟจีนนะเงียบๆนะครับแล้วก็หายืมยากมากนะดีไม่ดีนะเขาไม่ค่อยเปิดกันนะครับ แต่ไม่รู้นะเดี๋ยวผมรอสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยสรุปอีกทีว่าสถิติมันเป็นยังไงนะครับเราดูภาพพจน์โดยรวมนะครับแต่ถ้าสรุปสั้นๆตรงนี้ก็ไม่ได้โกงเนาะแต่ว่าเก่งก็มีความพิสดารอยู่นะครับเดี๋ยวลองพิสูจน์ดูแล้วกันนะครับว่าการเวลามันจะพิสูจน์ตนไหมนะครับเอาว่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ไปติดตามรับชมนะครับส่วนใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่าสามารถแก้จุดไหนหรือว่าเสริมจุดไหนได้นะครับก็ช่วยแนะนำหน่อยนะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับวันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ